โอ้ย แกงมีน้อยเนาะค่ะ ของดีมีน้อย ทุบแล้วก็ฟงเนาะ อะไรคือฟงกระเด็น ของดีมีน้อย อันนี้ค่ะ เนาะ ปอกแล้วก็มาเลยค่ะนี่มันก็แก่ขึ้นนำเนาะหน่อไม้เนาะ โอ้ เสียงจักจั่นร้องพี่ แค่คิดฮอดบ้านเด้ค่ะ โอ้ แม่สิมีเมนูอาหารเกิดให้แล้วเด้อค่ะนี่ อาหารเกิดอีกแล้ว อันน้อยๆแบบนี้แขก็จะบ่ทุบเนาะค่ะ อันน้อยๆแบบนี้ก็จะแกงเลย แกงเป็นแท่งเป็นแท่งเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ทุบ นี่ค่ะ แกงไปเลย โอ้ย ผีหน่อไม้สิงร่างแขแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้ หน่อไม้สิงร่างแขแล้ว แขสิขึ้นภูหาหน่อไม้แล้วบัดนี้ ช่วงเห็ดก็เห็ดสิงร่างเนาะ เห็ดปวกสิงร่าง ขายของก็ใจก็อยู่ป่าเนาะค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ไม่ทุบนะคะ แกงเลย หลังจากที่เราเลือกแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ได้แค่นี้เนาะ ยุ้มหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันแขใหญ่ <laughs> ได้ยุ้มใหญ่ๆหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าใส่อย่างอื่นแกงก็สิประมาณสองถ้วยเนาะ อันแก่ก็มีเนาะค่ะ เลือกออก คิดว่าอ่อนแล้วมาปาไว้หน่อไม้เพิ่นก็แก่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกงหน่อไม้หรือว่าทำเมนูอาหารเกิดกันค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปต้มก่อนเนาะ ต้มหน่อไม้ก็มันบ่ได้ขมแห้งเนาะค่ะ หน่อไม้ยามนี้หน่อไม้แล้งมันจะบ่ขมแห้งเนาะ ต้มแค่น้ำเดียวก็จืดแล้วค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว เปิดคลิปขึ้นมากับพ่อย่านางเลยค่ะ เปิดคลิปขึ้นมาก็เจอย่านางเนาะ แขมาแล้วมากับเมนูพิเศษที่หลายๆผู้หลายๆคนเรียกร้องเลยค่ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อีกแล้ว ใส่หลายอย่างเนาะค่ะ เพราะหน่อไม้บ่หลาย <laughs> อย่างละนิดละหน่อย ใส่เห็ด ใส่ผักขะแยง ใส่ผักหวาน ผักหวานก็มีนิดนึงค่ะ ไปเก็บมาจากสวนน้องชายเนาะ บ่ทันเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว แต่ไฮไลท์คืออันนี้เนาะค่ะ เผื่อพี่ๆบ่เคยกิน หมากผักหวาน ที่สุดของผักหวานคือลูกผักหวานเนาะค่ะ คือหมากของเพิ่นเนาะ อันนี้คือแซ่บกว่าผักหวานอีกเด้อค่ะ แซ่บหวาน คำ คำว่าผักหวานที่มาของคำว่าผักหวานคืออันนี้ค่ะเนี่ยหวานกรอบอร่อย คืออันนี้ หมากเพิ่นนี่ค่ะแซ่บที่สุดเลย
พริกมันร่วงลงมา
อ๋อ แล้วก็ <laughs> พริกร่วงลงมา <laughs> เพิ่นแกล้งข้อยอีกแล้วผู้บ่าว แล้วก็เห็ดขอนเนาะค่ะ นี่หน่อไม้มีน้อยหนึ่งเนาะค่ะใส่อย่างละนิดละหน่อยยะนางเขียวๆ ไปค่ะ ไปแกงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบเนาะค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารเกิดกันค่ะ น้ำยะนางข้นๆเลย แกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า อาหารเกิดของแข ตามด้วยนี่ค่ะ ของแซ่บเนาะ ปลาร้าปลากระดี ใส่ไปทั้งตัวเลยเนาะค่ะ จั่งจะแซ่บ แต่ว่าก็กรองออกเนาะค่ะพี่ๆ ตองออกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใส่ปลาร้าขวดเพิ่นจะหวานเนาะค่ะ น้องเก่งจะบ่ใส่ปลาร้าขวดหลายเนาะ นอกจากว่ามันขาดรสชาตินิดนึงก็จะเอาปลาร้าขวดมาเติมเนาะค่ะ แต่ส่วนมากเฮ็ดอาหารอีสานน้องเก่งจะใส่ ใส่ปลาร้าปลากระดีเด้อค่ะ เดือดแล้วค่ะ เราก็จะกรองเอาปลาร้าออก แต่ว่าการเฮ็ดอาหารก็แล้วแต่บางคนเนาะค่ะ บางคนเพิ่นสะดวกปลาร้าที่เป็นขวดก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ความมักชอบไผชอบมันเนาะ ส่วนของแขแขใส่เป็นปลาร้าแบบนี้เนาะค่ะ บ่ บ่ได้ บ่มีปลาร้าปลาซิวคือบ้านเราเนาะค่ะ ถ้าปลาร้าปลาซิวแบบบ้านเราก็จะนัวไปอีกแบบเนาะ บ่ต้องกรองเนาะค่ะ ใส่ไปเบิดโตปลาซิวเลย เพราะว่า เพราะว่าก้างเพิ่นน้อยเนาะค่ะ ซุมื้อนี้หายากแล้วเนาะค่ะ ปลาร้าปลาซิวบ่มี บ้านน้องแขก็บ่มีคือกันหายาก เพื่อความสะดวกบางคนเพิ่นก็ใช้ปลาร้าขวดเนาะ บ่มี บ่กล้า บ่กล้าแนะนำยี่ห้อเด้อค่ะพี่ๆ <laughs> มียี่ห้ออยู่ค่ะ แต่ว่าบ่กล้าแนะนำเนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ได้สร้างรายได้จาก อ่า การโฆษณาขายของให้เพิ่นเนาะค่ะ น้องเก่งก็บ่กล้าโฆษณาให้เพิ่นเนาะ มีผู้บ่าวมาเฮ็ด mini heart ใส่แม่ <laughs> ผู้บ่าวน้อย หลายผู้หลายคนมันก็สงสัยเนาะค่ะว่าผู้บ่าวน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ปิดเทอมแล้วเนาะค่ะ เพิ่นมักหาอยู่หากินเด้อค่ะพี่ๆ ว่าแต่อั่นแม่ว่าอยากกินหยังเพิ่นก็ไปเนาะค่ะ มื้อก่อนฝนตก เพิ่นก็ไปจับอึ่งเนาะค่ะ ว่าบ่ให้ไปเพิ่นก็อยากไปเนาะ เพราะว่าฟ้าแรงเนาะค่ะ บ่อยากให้เพิ่นไป ได้อึ่งได้อั่นกระป๋อมเนาะค่ะ ว่าสิชวนเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงอยู่เพิ่นสิไปเป็นหมู่บ่บุ แต่ว่าไปเลาะเบิ่งแล้วเนาะค่ะอาทิตย์ที่แล้วเนาะไข่มดแดงบ่ทันไข่ หลังจากได้ฝนนี่แหละค่ะเพิ่นอาจสิไข่ นี่ค่ะ เดือดแล้ว อันนี้ก็ทิ่มไปเนาะค่ะ ตามด้วยข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือนี่คือน้องเก่งตำแล้วก็ละลายน้ำไปแล้วเนาะค่ะ ละลายน้ำเพราะว่าจะได้บ่ติดกระทะ ที่จริงกระทะนี่ก็บ่ติดดอกค่ะ ใส่ไปเลย พริกสด ขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะค่ะ มื้อนี้น้องเก่งแกงเผ็ดอีกแล้ว เผ็ดมากมายปากโบ หอมหอมหอมปลาแดกเนาะ ขาดเธอขาดใจนะคะปลาแดกนี่ขาดไม่ได้ ตามด้วยหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะพระเอกของเรา หน่อไม้น้อย หลายผู้หลายคนเพิ่นถามว่ามาแต่ไสเนาะค่ะ เป็นหน่อไม้ไฟไหม้เนาะค่ะ ฝนตกจากแถวเที่ยวก่อนเนาะที่น้องเก่งโพสต์คลิปลงเนาะ ที่ว่าดีใจ ฝนตกเที่ยวก่อนแล้วก็มาตกซ้ำอีกนะคะมื้อก่อนเนาะ หน่อไม้ไฟไหม้เทิงเทิงเขานะคะ เริ่มจะออกแล้วเนาะ ได้มาน้อยหนึ่งค่ะ ว่าสิไปถ่ายวิดีโอตอนหาหน่อไม้ให้พี่ๆเบิ่งอยู่ แต่ว่าต้องมีอั่นผู้บ่าวพาไปเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของคาบเกี่ยวกันกับของทหารเนาะค่ะ <laughs> แค่ไปเองบ่ได้เนาะค่ะ ต้องให้ผู้บ่าวพาไป <laughs> ปิดฝาไว้ก่อนให้ข้าวเบือสุกเนาะค่ะ สักครู่ เปิดดูจักหน่อย โอ้ เดือดโอะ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 อืมหอมขนาดเลย มื้อนี้แค่บ่ได้ใส่ผักหลายอย่างเนาะค่ะ ใส่แต่เห็ดเนาะ แล้วก็ตามด้วยนางเอกของเราลงไปเลยค่ะ เห็ดขอน เห็ดขอนนี่ซื้อมาเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องแคสิไปหาเลาะเบิ่งอยู่เพราะว่ามันอ้าวเนาะ ฝนตกมื้อก่อน เห็ดขอนบักม่วงเนาะค่ะ เห็ดขอนขาว แคสิไปเลาะเบิ่ง แคบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะค่ะ แคมักเลาะ <laughs> คือกัน ว่าแต่ลูกชายมักเลาะ แคนี่แหละคือผู้นำในการเลาะเนาะค่ะ คันบ่ได้ขายของแคก็เลาะเบิดมื้อบ่ได้อยู่ร้านเดะค่ะพี่ๆ มักหาอยู่หากินเนาะค่ะ ซิดเบ็ด หาหน่อไม้ หากบ ช้อนฮวก แหย่ไข่มดแดง แคทุกอย่างเนาะค่ะ เก็บผัก <laughs> ปิดไปอีกแป๊บหนึ่งค่ะ อาหารอีสานทำไม่ยากเลยค่ะพี่ๆทำง่าย เปิดผ้าอบ พบแกงหน่อไม้ ใส่เห็ด ข้าวเบือเปื่อยแล้วค่ะ มาปรุงรสกันค่ะพี่ๆ ปรุงรสกันค่ะ นี่ค่ะผงนัวกับผงปรุงรสเนาะ ผงวิเศษอีกแล้วใครบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าน้องแขกินมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะค่ะ สิว่าติดก็ได้เนาะ <laughs>
ครัวสวยเหมือนเดิม มากนะคะ เพราะเราไม่ได้เก็บข้าวไปถึง
ชิมเบิ่งกันเด้อนิดนึง อืม แซ่บนัวมาก แซ่บแล้วค่ะ ซิมเบิ่งก็แซ่บแล้วเนาะ ใส่ นี่ค่ะผักหวาน ผู้ใดบ่เคยลองหมากผักหวานเด้อค่ะพี่ๆลองเบิ่งเด้อ หมากผักหวานนี่เป็นไฮไลท์เลยเนาะค่ะแซ่บ แซ่บกว่าผักหวานก็แม่นหมากผักหวานนี่ล่ะ ผักขะแยงลูกโดด ดงดง โอ้ยหอมเด้คิดฮอดบ้านเด้ นี่ค่ะนางเอกของแขคือปลาหมึกแห้ง แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก แซ่บๆเลยจ้า อุ้ยพายข้าวเหนียวมาซุ่มน้ำแขเด้อค่ะผู้ใดพาได้กินข้าวเนาะ
ทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่ง
โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มีหมากผักหวานอยู่สองหน่วยก็โซ่ขนาดนี้ค่ะ นี่ อืมครัวหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเสียงรถก็ดังวุ่นวันวุ่นวันอยู่ <laughs> สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า แกงหน่อไม้ หน่อไม้ไฟไหม้แซ่บๆเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ไฟเนาะ ใส่ผักหวานใส่ปลาหมึกเนาะค่ะ อู้ผักกะแยงหอมๆนะคะน้ำข้นๆเลย ใส่เห็ดขอน ป๊าดตาแซ่บขนาดเลย มากินนำกันเด้อค่ะพี่ๆ
มากนะคะ เพราะเราไม่ได้เก็บข้าวไปถึง
เมนูพิเศษเช้านี้คือแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกค่ะ ไปแล้วค่ะพี่ๆ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนแขมาตลอดค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ